สวัสดีค่ะ วันนี้การดามีทริคดีๆเกี่ยวกับ iPhone มาฝากท่านผู้ชมนะคะ เป็นทริคเกี่ยวกับการปิดซ่อนแอปบนหน้าจอ iPhone นั่นเองนะคะ ซึ่งหน้าจอ iPhone ของเราอาจจะมีหลายแท็บหลาย บนหน้าจอนะคะ แต่เราอยากจะปิดแท็บนั้น เราจะทำยังไง เราอยากจะซ่อนแท็บเราทำยังไงนะคะ วันนี้กันดาเลยนำวิธีการซ่อนแท็บบนหน้าจอ iPhone มาฝากท่านผู้ชมนั่นเองนะคะ ก็คือถ้าเราซ่อนแอปแล้วแอปเราไม่ได้หายไปไหน เราไม่ต้องเปิด เราไม่ต้องไปโหลดแอปใหม่นะคะ วันนี้การดามีวิธีการซ่อนมาฝากท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อนแอปบนหน้าจอ iPhone กันนะคะ เดี๋ยวการดาขออัดหน้าจอสักครู่ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะเห็นแอปหน้าจอบน iPhone ของเราใช่ไหมคะ หลากหลายเลย เนี่ยนะคะของการดาก็จะมีอยู่ 3 แท็บนะคะ3 หน้าจอ ก็คือสไลด์ปัดไป3แท็บนั่นเองนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยว การซ่อนแอปของหน้านี้แล้วก็หน้านี้นะคะ เราจะทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ คือ หน้าจอ iPhone ของเรานั่นเองนะคะ จิ้มค้างเข้าไป ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นี่เราก็จิ้มเข้าไปเลย หลังจาก ปิดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้โชว์บนหน้าจอของเรานะคะ กดเสร็จสิ้นไปเลย ปึ้งเข้าไป เนี่ยค่ะ สองแถบนั้นก็จะไม่ขึ้นแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พอปัดไปปุ๊บก็จะมีตรงที่เป็นค้นหาพวก ขึ้นมานั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะไม่แอป ก็จะซ่อนแอปสำหรับบางคนที่อยากจะลองเข้าแอป ซ่อนตรงนี้ไว้ซะนั่นเองนะคะ ถ้าเราอยากจะเปิดขึ้นมาล่ะ เราทำยังไง หน้าจอนะคะ หลังจากนั้นเราติ๊กปึ้งเข้าไป เราจิ้มตรงที่เป็นจุดๆนั่นเองนะคะ พื้นที่ตรงนั้น แล้ว ตรงนี้เขาก็จะโผล่ขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะ เราติ๊กถูกเข้าไปเลย ติ๊กปึ้งเข้าไป หลังจากนั้นเรากดเสร็จสิ้นไป เนี่ยค่ะ หน้าแอปที่เราซ่อนตรงนั้นก็จะกลับมาเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ โอเคนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวกันดาขอปิดอัดหน้าจอสักครู่ค่ะ มีทริคดีๆเกี่ยวกับ iPhone มาฝากท่านผู้ชมวิธีการปิดซ่อนแอปเพื่อที่จะ ประหยัดพื้นที่หรือเราอยากจะโชว์แค่หน้าจอเดียวนั่นเองนะคะ เราก็เนี่ยค่ะ เป็นวิธีนี้เลยที่การดานำมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe ให้การดาด้วยนะคะ นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ